ทุกคนอยากเก่งหมากรุกขึ้นไหมครับ วันนี้ผมเอาหมากที่อันตรายที่สุดในโลกมาสอนทุกคน เทคนิคที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะครับ เริ่มต้นจากเบี้ย อี สี่ ครับ ในกรณีนี้เราต้องเป็นหมากฝ่ายขาวเท่านั้นนะครับ แล้วหลังจากที่คู่แข่งเราเล่นเบี้ย อี ห้า นะครับ โดยปกติเนี่ยคนทั่วไปจะเล่น Knight เอฟ สาม ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ถูกต้องอยู่แล้ว บางคนก็อาจจะชอบ Knight ซี สาม มากกว่า ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร ซึ่งถ้าเกิดเดินสองตานี้อยู่แล้ว ก็สามารถที่เอาอาวุธที่ผมกำลังจะแนะนำเนี่ยไปใช้เพิ่มได้นะครับ เพราะบางทีถ้าเกิดเราเล่นรูปเดิมซ้ำๆใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราต้องเล่นกับคนเดิมอีกรอบเนี่ย บางทีเขาอาจจะรู้ไตเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยแนะนำว่าถ้าเกิดใครเล่นมาสักพักแล้วด้วยเนี่ย ก็สามารถเติมอันนี้เป็นอาวุธได้นะครับ หลังจาก อี สี่ อี ห้า เนี่ย ตาที่ผมอยากจะให้เล่นนะครับ คือ Queen เอช ห้า เลยครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ดูตรงนี้ให้ดีนะครับ นี่แหละครับ เป็นตาที่อันตรายที่สุดเลยนะครับ สำหรับคนที่เล่นมาสักพักแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ขาวไม่เสียเปรียบแน่นอนครับ แล้ว Queen เอช ห้า เนี่ยอาจจะมีทริคเยอะกว่าที่คุณคิดเอาไว้นะครับ ลองดูก่อนนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเกิดคู่แข่งเราเล่นเบี้ย จี หก นะครับ เราสามารถกินเบี้ยตรง อี ห้า ได้นะครับทุกคน และเห็นไหมครับว่าตอนนี้นะครับ เรากำลังเช็คคิงของหมากฝ่ายดำอยู่นะครับ และควีนเราก็สามารถกินเรือของหมากฝ่ายดำได้ด้วยในตาถัดไปนะครับ ในตานี้นะครับ หมากฝ่ายดำยังไงก็ต้องเสียเรือนะครับ สมมติหมากฝ่ายดำเอาควีนมาปิดนะครับ พยายามล่าควีน ในตำแหน่งนี้เราสามารถกินเรือของหมากฝ่ายดำไปได้เลยนะครับ ถ้าหมากฝ่ายดำกินเบี้ยเราตรง อี สี่ นะครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะเห็นไหมครับ เราสามารถเล่นใน อี สอง ได้นะครับ แล้วสมมุติว่าคู่แข่งกินเราตรง ซี สอง เนี่ย ในตานี้เรามี Knight เอ สาม นะครับ จับควีนคู่แข่งครับ แล้วตาถัดไปเราจะสามารถกินม้าได้นะครับทุกคน แล้วตาอื่นๆล่ะครับ เป็นยังไงบ้างหลังจาก Queen เอช ห้า ใช่ไหมครับ เพราะว่าทุกคนน่าจะที่เล่นมาสักพักเนี่ย คงรู้แล้วว่าเบี้ย จี หก ผิดแน่นอนครับ เรามาดูตาอื่นกันต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าคู่แข่งเล่นเบี้ย ดี หก ล่ะ ในตานี้นะครับ เราสามารถเล่น Bishop ซี สี่ ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตาถัดไปเราขู่จะเอา Queen กิน checkmate นะครับ ในตานี้ถ้าเกิดคู่แข่งเราเนี่ยเล่นเบี้ย จี หก นะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เล่น Queen ดี หนึ่ง เลยครับ แล้วหลังจาก Bishop จี เจ็ด เนี่ย Knight ซี สาม Knight เอฟ หก ดี สาม แล้วก็ Knight ซี หก แล้วก็ Knight จี อี สอง นะครับ ตอนนี้ทรงก็ถือว่าพัฒนาทั่วๆไปครับ แต่ด้วยเหตุผลที่ว่าหมากฝ่ายดำเนี่ยได้ทิมเบี้ยขึ้นมาแล้วตรง จี หก นะครับ เห็นไหมครับผมไฮไลท์อยู่ ซึ่งตานี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับหมากฝ่ายดำครับ เลยทำให้ทรงนี้ก็ถือว่าสูสี แต่ผมชอบหมากฝ่ายขาวมากกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าบิชอปของหมากฝ่ายดำผิดตำแหน่งนะครับ โอเคนะครับ มาทวนกันซ้ำนะครับ หลังจาก อี สี่ อี ห้า ให้เราเล่น Queen เอช ห้า เลยใช่ไหมครับ แล้วดำก็ยังมีตาอื่นอยู่ครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะสงสัยใช่ไหมครับ ว่าถ้าเกิดดำเล่นม้า ซี หก เนี่ยเราจะทำยังไง เพราะว่าคน เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเล่นตานี้นะครับ ถ้าเกิดเขามีประสบการณ์กับหมากรุกสักหน่อย ตาที่ผมแนะนำในตำแหน่งนี้นะครับ คือ Bishop ซี สี่ เลยครับ เราขู่ที่จะ checkmate ตาถัดไปนะครับ ตอนนี้หมากฝ่ายดำมี สาม ทางเลือกครับ ทางเลือกแรกนะครับ ถ้าหมากฝ่ายดำเล่น Queen อี เจ็ด นะครับ พยายามเห็นไหมครับ เอา Queen ขึ้นมาผูกเบี้ยที่อ่อนแอที่กำลังจะโดนกินนะครับ เราสามารถขึ้นตัวหมากธรรมดาได้เลยครับ ด้วย Knight ซี สาม นะครับ หลังจากที่หมากฝ่ายดำเล่น Knight เอฟ หก เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่เราต้องจำไว้นะครับ คือตานี้เราเล่น Queen ดี หนึ่ง เลยครับ การที่เราถอย Queen กลับมาตาเดิมมันไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่าตอนนี้หมากฝ่ายดำเนี่ย Queen เขาผิดตำแหน่งนะครับ แล้วบิชอปเขาก็ออกไม่ได้นะครับ เราหลอกให้ดำทำลายตำแหน่งตัวเองครับ หลังจากที่ดำเล่น ดี หก นะครับ เราสามารถเล่น ดี สาม แล้วก็หลังจาก เอช หก เนี่ย เราขึ้นม้าปกติเลยครับ ในตำแหน่งนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ สมมุติว่าดำพยายามเอาม้ามากินบิชอปเรานะครับ เราเล่นบิชอป บี สาม ปกติเลยครับ เพราะเห็นไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยบิชอปกับ Queen ดำติดไปหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนเล่นเนี่ยหมากฝ่ายขาวเล่นง่ายกว่าเยอะมากๆเลยครับ ถ้าหลังจากบิชอป ซี สี่ เนี่ยหมากฝ่ายดำนะครับ เล่น Queen เอฟ หก แทนนะครับ แทนที่จะเดิน Queen ไปอีกตาหนึ่งเขาเลือกเดินตานี้นะครับ เราก็สามารถพัฒนาตัวหมากได้นะครับ แบบเดียวกันเลยครับ ด้วย Knight ซี สาม นะครับ แล้วหลังจากที่หมากฝ่ายดำเล่นเบี้ย จี หก เห็นไหมครับ ไอเดียเดิมครับ เราถอย Queen มา ดี หนึ่ง แทนนะครับ เพราะเห็นไหมครับว่าตอน Queen หมากฝ่ายดำเนี่ยอยู่ตรง เอฟ หก นะครับ ที่ผมไฮไลท์อยู่เนี่ย ม้าของหมากฝ่ายดำนะครับ ไม่สามารถขึ้นได้นะครับ ม้าหมากฝ่ายดำเลยผิดตำแหน่งแทนนะครับ ตอนนี้นะครับ สมมุติว่าหมากฝ่ายดำเล่น Knight เอ ห้า นะครับ เราสามารถเล่น Bishop อี สอง ได้ด้วยซ้ำนะครับ และเก็บ Bishop คู่ไว้นะครับ แล้วทรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าคอมนะครับ หมากฝ่ายขาวเป็นต่อเยอะมากแล้วครับ เพราะทรงดำนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นอาชีพเล่นกันนะครับ ทรงดำถือว่าผิดเพี้ยนไปหมดเลยครับ ม้าก็ผิดตำแหน่ง Queen ก็ผิดตำแหน่งครับ งั้นหลังจาก Bishop ซี สี่ ตาที่ถูกต้องคืออะไรล่ะ อืม ก็อาจจะไม่ใช่ถูกหรอกครับ แต่ว่าตาที่ดำพอเดินได้อีกตาหนึ่งก็เบี้ย จี หก นะครับแล้วเหตุผลนี้แหละผมถึงคิดว่าอาวุธนี้อันตรายที่สุดในโลกนะครับ เพราะหลายครั้งเนี่ยตอนเราเล่นเกมออนไลน์นะครับ ตานี้เราเล่น Queen เอฟ สาม เลยครับ เพราะถ้าเกิดว่าดำเผลอนะครับ สมมุติว่าตานี้เนี่ยดำเล่นนะครับ เบี้ย ดี หก นะครับ เราสามารถกินเข้าไปแล้ว checkmate เลยทุกคนเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะมีโอกาส checkmate ดำได้หลายตานะครับ ทำให้ถ้าเกิดเราใช้อาวุธนี้ใน Blitz หรือ Bullet เนี่ย เรามีโอกาสชนะเยอะครับอย่างเกมของ Beth Harmon เกมหนึ่งเนี่ย ในตำแหน่งนี้เนี่ย Beth Harmon เล่นอะไรคล้ายๆกับ Knight ดี สี่ นะครับ เพื่อมาจับ Queen แล้วก็จับเบี้ยในเวลาเดียวกันนะครับ ในหนังเรื่อง Queen's Gambit ตอนแรกนะครับ แต่คู่แข่ง Beth Harmon นะครับ ก็สามารถกินเข้าไปแบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับ แต่ถ้าในตำแหน่งนี้นะครับ คู่แข่งเราไม่เผลอเนี่ย เขาจะสามารถเดินได้สองตานะครับ ตาแรกคือ Knight เอฟ หก นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาเดินตานี้เนี่ย ให้จำเอาไว้นะครับ ว่าตาถัดไปม้าเขาจะพยายามโดดลงมานะครับ เพื่อมาโจมตี Queen เรา ในตำแหน่งนี้เนี่ยให้เราเล่น Knight อี สอง นะครับ เพื่อกันไม่ให้ม้าเขาโดดครับ หลังจาก Bishop จี เจ็ด นะครับ ให้เราเล่นเบี้ย ดี สาม ครับ เป็นการพัฒนาหมากนะครับ ให้จำเป็นคอนเซปต์ไปครับ หลังจากเบี้ย ดี หก นะครับ เราก็เอา Knight B ขึ้นมาตรง ซี สาม นะครับ แล้วหลังจาก Bishop จี สี่ ตานี้เนี่ยเราเล่น Queen จี สาม นะครับ เราไม่ต้องกลัว Queen โดนตายสักอย่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี เอฟ สาม นะครับ ทิมเบี้ยตรงๆนะครับ แล้วถอย Queen กลับมาได้นะครับ ในตำแหน่งนี้เนี่ยดำอาจจะเล่น Queen ดี เจ็ด แล้วก็เล่น เอฟ สาม แล้วตานี้ดำก็ต้องถอย Bishop ใช่ไหมครับ ไป Bishop อี หก ในตำแหน่งนี้เราสามารถเล่น Bishop จี ห้า ได้ครับ เห็นไหมครับ ไปกดดันตำแหน่งหมากฝ่ายดำเพิ่มอีก สมมติหมากฝ่ายดำตานี้เข้าป้อมนะครับ ตานี้เราสามารถเล่น Queen เอช สี่ ได้ครับ แล้วเราเป็นต่อเยอะมากๆนะครับ หรือมีอีกตาหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันคือเข้าป้อมใหญ่เลยครับ แล้วตอนนี้เรากำลังจะได้โจมตีหมากฝ่ายดำแล้วครับ แล้วหมากฝ่ายดำถือว่าเสียเปรียบแบบชัดเจนมากๆแล้วครับ โอเคนะครับ กลับมาลายสุดท้ายนะครับทุกคน และทุกคนน่าจะเข้าใจความน่าอันตรายของหมากนี้แล้วใช่ไหมครับ ว่าหมากฝ่ายดำแทบไม่มีวิธีแก้เลยครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าหมากมันสุดยอดขนาดนี้ได้ยังไงนะครับ แต่ผมใช้เวลาศึกษาหมากอันนี้ที่ผมถอดมาโชว์ทุกคนตอนนี้ครับ เกิน ยี่สิบ ชั่วโมงอีกนะครับ เพราะผมพยายามใช้เครื่องจักรที่ดีที่สุดในโลกหาหาทุกตาพวกนี้เลยครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบนะครับ สามารถกด subscribe ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือผมชอบสิ่งที่ผมเจอมากๆเลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าตานี้เนี่ยหมากฝ่ายดำเล่น Queen เอฟ หก ใช่ไหมครับ เราสามารถเล่น ดี สาม เลยครับ ถ้าเกิดว่าตานี้นะครับ สมมติว่าหมากฝ่ายดำเนี่ยเล่น Knight ดี สี่ นะครับ มาไล่ Queen เรา ในตานี้นะครับ คอนเซปต์เดิมครับ Queen ดี หนึ่ง ครับ ตานี้เป็น novelty นะครับ คำว่า novelty คือถือว่าเป็นตาเดินที่พิเศษมากนะครับ เพราะว่าไม่เคยถูกเล่นมาก่อนเลยในโลกนะครับ สมมุติว่าในตำแหน่งนี้นะครับ หมากฝ่ายดำเล่น Bishop ซี ห้า นะครับ เราสามารถเล่นเบี้ย ซี สาม ได้นะครับแล้วหลังจาก Knight ซี หก นะครับ เราเล่น Knight เอฟ สาม แค่ตำแหน่งเท่านี้นะครับ ทุกคน ตอนนี้เราถือว่าเป็นต่อดำเยอะมากๆแล้วครับ เพราะในอนาคตเนี่ยเราสามารถดันเบี้ยสองตัวที่ผมไฮไลท์ไปทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้ถือว่าเราเป็นต่อเยอะมากๆแล้วครับ แล้วอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สมมติว่าหลังจากที่เราเล่นเบี้ย ดี สาม นะครับ หลังจาก Queen เอฟ หก เบี้ย ดี สาม ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดหมากฝ่ายดำเล่น อ่า Bishop จี เจ็ด นะครับ เราสามารถเล่น Knight ซี สาม หลังจาก Knight ดี สี่ ปุ๊บ Queen ดี หนึ่ง ไอเดียเดิมเลยครับ เราหลอกให้คู่แข่งทำให้ตัวเขาผิดตำแหน่งนะครับ เหมือนหมากนี้ที่มันน่ากลัวเพราะว่ามันทั้งหลอกให้คู่แข่งกลัวเรา แล้วมันก็หลอกให้เขาทำร้ายตัวเองด้วยครับ แล้วในตำแหน่งนี้สมมุติว่าเขาเล่น Knight อี เจ็ด นะครับ เห็นไหมครับตัวเขาเนี่ยตำแหน่งคือผิดไปหมดเลยนะครับ ดูน่าเกลียดมากเลยครับ เราแค่เล่น Knight อี สอง ครับ หลังจาก ซี หก เราสามารถเล่น เอ สี่ หลังจาก ดี หก ก็ Bishop อี สาม นะครับแล้วตอนนี้นะครับเราถือว่าเป็นต่อพอสมควรเลยครับ ถ้าเกิดคนเล่นกันนะครับ หมากฝ่ายดำถือว่าตัวผิดตำแหน่งหมดเลยครับ โอเคนะครับทุกคน แล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับทุกคน หมากอันนี้เนี่ยเราก็ควรจะเล่นจนเราคล่องแล้วก็เข้าใจว่าตัวไหนควรอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ แล้วก็จำเออพวกลายหรือว่าตาเดินที่ผมสอนทุกคนไปให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากดูอะไรสนุกๆนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับ ดูคลิปที่ผมแนะนำหนังสือหมากรุกนะครับ เพราะผมก็แนะนำพูดแบบสบายๆว่าเออถ้าเกิดเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยควรจะอ่านหนังสือหมากรุกเล่มไหนบ้างนะครับ แล้วก็มันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆนะครับ คลิกเลยครับ เพราะในประเทศไทยไม่เคยมีทำใครทำคลิปรีวิวหนังสือหมากรุกนะครับ อย่าลืมกดนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่สนับสนุนช่องแบบเล็กๆแบบผมนะครับ สวัสดีครับ